เอาครับมึงเล่นเพลงเหรอ ไม่ได้เล่นเพลง เออ เพื่อนผมก็อยู่กับคุณป้องแต่ไม่เห็นหน้าทุย ผมไม่ใช่แบบเห็นหน้าครับ คือผมเป็นอ้าวเฮ้ย เพื่อนบ้านผมภาษาอีสานหมดเลยภาษาอีสานภาษาอีสานนั่นแหละครับเรียกบ้านผมคือจังมึงกูยังเนี่ยเกิดจะไปเบาครับโอ๊ย ขอพูดไทยแป๊บ ดื่มน้ำไม่ลงคอดื่มขี้ไม่ ลงใจ ครับ ยาม ยามรบเราช่วยกันรบ ยามสงบเรารบกันเอง แต่ก็ไม่เป็นไรเน็ตมันซา ซาว่อง ตัดคลิปหลังจากเราไป รบเสร็จครับ นี่ครับเราก็มาเสร็จแล้วครับถึงเซฟนี่แล้วครับเราก็เข้าไปเลยครับผมน่าจะกากนิดนึงแต่ผมไม่กากแต่ผมก็กากแต่ผมไม่กากจะกากหรือจะเก่งกันวะเนี่ย แต่ผมก็พูดไม่ค่อยจะเป็นเหมือนคนอื่นเท่าไหร่ผมไม่ใช่นักแคสเกมนะผมแค่เด็กข้างบ้านคนหนึ่งที่ดำนาที่ยากจนที่สุดในโลกเลย ไม่ใช่ช่วยกูมีบ้านอยู่นี่ไม่ค่อยยากจนผมชอบหมูปิ้งหมูปิ้งไม่แดกแดกลงหำแข็งหำพูดว่าอร่อย หำพูดว่าอร่อยแล้วหีพูดว่าจึกอาก หำมันสลับหีตรงไหนก็เพราะมีดบาดมือผมมีดบาดแล้ว ไม่จำไม่จำแล้วเด้งออกเด้งออกแล้วพี่กันหลังจากเราไป เข้าเซิร์ฟได้เอาครับเราเข้าเซิร์ฟเสร็จแล้วครับเลือกปืนลูกซองลูกซองไม่แหลกครับลูกซองไม่แดกด้วย เอานี่ไปนี่มันขวางผม โอ้สีปากปา เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้กูโดนจะ กูโดน sniper สอย แป๊บครับผม ผมไม่กล้าอีกแล้ว เชื่อมั่นในหัวใจ ของกู เออชิดแบบมา You doctor we can oh my soul now นี่ครับก็ฆ่าได้เสร็จเด็ดมันก็ตุกครับ มึงสายปืนรุ่นอะไรวะ รุ่นนี้ ก็ผมกดย้ำๆกลัวกระสุนมัน โอ้ คุย แม่งย่อตัวพ่อนี่น่าแน่ใจอยู่อะ ผมมาใส่อาการเนี่ยจอห์นซีนา อืมผมจะใส่อะไรเดี๋ยวใส่ครีมแล้วก็หีแล้วก็หำแล้วก็รถหำบรรทุก ไม่เอ้ยแบบนี้กูเซ็งกูจะแดกเหล้าแดกน้ำแล้วกูจะตามหาถ้ำนาคีทุย อืมถ้ำนาคีหายากมากครับ ถ้ำนาคีถ้ำนาคีถ้ำนาคี โวยวายเกินไป อืม นี่ครับเสร็จเสน่ห์หมด เอาใจเชียร์ผมด้วยอีเอ นี่ครับก็ปืนคู่เลยครับ ผมยิงเล่น โอ้ย ใครอ่ะ ผมไม่เห็นมันถือ sniper เลยนะ แต่มันขึ้นรูป sniper ทำไม ต้องมีคนแอบอยู่ด้านนั้นแล้วก็เออฆ่าผมอ่ะ ฆ่าผมเลย กูอัดคลิป ฆ่าผมเลย part นี้ก็อืม ถ้าจะมีกำลังใจถ้ากดไลค์
ลูกค้าในสิบเอ็ดคนบ่
ใส่พอผู้ขาไล่สองคนตายสี่เสือ ก็ ถ้าจะให้ผมลง part อีกคอมเมนต์ไว้ ใต้คลิปเลยครับ ลิงก์ ผมจะ ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับว่าเกมอะไร นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลิงก์ไว้ใต้คลิปว่า อะไรครับ เฟซผมอะไร เฟซผมอะไร ผมจะลิงก์ไว้ใต้คลิปครับ ครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับ บุกครับโอ้โห เราฆ่าห้าคน อ๋อชื่อบัวอืม อืม เดี๋ยวไปกิน ผมกากครับผมแค่เป็นผมเพิ่งลองเล่นครับผมยังไม่ชินทุยกูได้มาตั้งห้ารอบแล้ว อืมเราจะไป หา อะไรที่มันแบบอืมเท่ๆหน่อย นะครับ ยาวมากครับ part นี้
อ่ะอ่ะเออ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 อาจารย์เธอโอเคจ้า อาจารย์
จึก
เกิด
จึก ใครรู้จักมันเอาคนเสียบดากันเนี่ยมัน
มึงก็ มึงก็บอกเปิดเพลงไม่ได้
ก็กลม อาเซ อีเอ
โอเล
ตุย
เบ โอเคลิซา โอเคมากะกะ
อาชีปอกบอ รู้ว่าจะเจสิเจ อันนั้นเนอี
อันนั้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 น
ทุย เดฮีฮีฮี ฮี อ๋อครับ อ๋อนั่นปืนอะไรครับ สเน่ครับ โอ้อาก้าผมก็ซ้ายเหมือนกันนะเว้ย อีเอ มาสู้กันหน่อยมาสู้กันหน่อยอีเอ ใครเข้าใจผิดว่าผมอ่ะเป็นเกย์ผมบอกเลยว่ามึงอ่ะอีตุ๊ด ใครบอกว่าผมเป็นอีตุ๊ดกูบอกเลยว่าขอให้แม่มึงหูใหญ่ Oh no ผมอยากเขียนเป็นตัวหนังสือ ดูนี่สิ ดูที่เบ้าของมันแล้วผมก็จะกลายเป็น ยิงไว้ก่อนครับยิงไว้ก่อนครับยิงไว้ก่อน เฮ้ยเฮ้ย ยิงไว้ก่อนครับล่อศัตรูมาครับ โอ้ยมันมาจริงแล้ว นี่ครับ ตัวนึงอีกผมจะมาทำ ปูนครับ ถ้าใช้ปืนนี้ผมว่า ทำไมมันบ้าปืนคู่จังเลยวะ ผมว่าปืนนี้ผมมีลาย เฮ้ยคุณเห็นตรงเป้ามันวะ เอ้ย อ้าว อืมสำหรับ part นี้ก็ต้องจบคลิปไปก่อนครับ จบคลิปไปก่อนครับ เดี๋ยวผมจะลิงก์ไว้ใต้คลิปว่าเฟซผมอะไร ผมมาจากไหน ผมอยู่ไหน ผมจะลิงก์ไว้ใต้คลิป โอเค จี จี บาย